สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันกับอร่อยลั่นทุ่งอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินซอยจุ๊ค่ะ คึดอยากค่ะพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย แจ่วข้นๆ ใส่ขี้เพี้ย เป็นพวงเลยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ มักจั่งซี้ล่ะ บ่เฮ็ดหลายปานใดค่ะ พอได้แซ่บค่ะ เอาคำแรกแหกหมานตับก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กินตับซะก่อน เจ้านี่นะคะ ซื้อนี่ได้เครื่องในหลายอีหลีค่ะ จำเป็นต้องตื่นแต่เช้าไปซื้อค่ะ ก็บ่เช้าปานใดดอกวะ คึดอยากมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่น้อง เอ้า นี่ค่ะ ผักเครื่องเคียงเฮากับกระเทียม พริก นั่นละ หาซื้อผักกินกับนี่อ้อมตลาดด้วยพี่น้อง เอาสิได้ คึดอยาก พริกกะเผ็ดเผ็ด มีหน้าที่เดียวแล้วพริกก็ได้
โอ้ เป็นไงเผ็ดอยู่ ต้องหัก
กระเทียมพี่น้อง คันบ่มีกระเทียมนี่กินจุบ่แซ่บค่ะ ปานนี้ใส่สูตรนี้นะพี่น้องเนาะ คันว่ามันแซ่บบ่ทำ ใส่สูตรคือเพิ่นเหมือนกันนะ มันแม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ ต้องลองพี่น้องสูตรนี้ พริกก็ซ้ำไม่จะหน่วยใหญ่ๆ เถอะพี่น้องเอ้ย วางซะก่อน <coughs> สดเอาพี่น้อง
ต้องเจนตัวกัดอย่างลง
มันจนทันพี่น้อง เอา จะคำ กระเทียมคือขายดีเลยพี่น้อง มีงามได้แซ่บงามน่ะ กระเทียม เอาอีกคำสุดท้ายอีก ตับ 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 ตับ
ใส่ยาไป ต้องผ้าใส่
กระเทียม กระเทียมพี่น้อง ขาดบ่ได้นี่ กระเทียม เอาไปที่นี่ คำสุดท้ายพี่น้อง แซ่บเนาะ พี่น้องทำมาเบิ่งนะ เนื้อสดๆ เลยพี่น้องเนี่ย ไปซื้อมา เครื่องในหลายๆ ดีค่ะเจ้าเนี่ย แซ่บ แซ่บๆ กันค่ะ